สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอชิดารัตน์ โสภามี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า เลขที่ สามสิบแปด ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนออินโฟกราฟิกนะคะ หัวข้อเรื่อง วิวัฒนาการทางศาสนา วิวัฒนาการทางศาสนานะคะ แบ่งเป็นสี่หัวข้อค่ะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือ วิญญาณนิยมค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ ธรรมชาตินิยม หัวข้อที่สาม อเทวนิยมค่ะ และหัวข้อที่สี่ เทวนิยมค่ะ หัวข้อแรกนะคะ วิญญาณนิยมค่ะ วิญญาณนิยมคือความเชื่อนะคะที่ว่าทุกๆสิ่งค่ะ มีจิตหรือว่าวิญญาณ จิตวิญญาณในภาษาลาตินะคะ รวมไปถึงสัตว์หรือว่าพืช ก้อนหิน หรือว่าภูเขาแล้วก็แม่น้ำนะคะ หรือรวมไปถึงดวงดาวนะคะ วิญญาณนิยมมีความเชื่อว่าทุกวิญญาณค่ะ เป็นจิตวิญญาณที่มีพลังมากค่ะ สามารถช่วยหรือทำให้พวกเขาเจ็บปวดและต้องเอ่อนมัสการหรือกลัว หรือบางทีนะคะ มีวิธีการได้รับการเรียนรู้ค่ะ วิญญาณนิยมเป็นศาสนาดั้งเดิมนะคะ ของผู้ที่เชื่อเป็นเวลาพันปี ที่ทำให้ศาสนาดวงดาวและรูปภาพที่เคารพไม่ว่าจะชนิดใดนะคะ ก็ตามก็จะปฏิบัติและฝึกเวทมนต์ไปพร้อมกันค่ะ การใช้เวทมนต์และคาถานะคะ หรือการทำนายโชคชะตา และโหราศาสตร์ค่ะ เพราะเขาได้ใช้เวทมนต์คาถาสะกดจิตนะคะ ส่วนหัวข้อที่สองนะคะ หัวข้อที่สองก็คือธรรมชาติเทวนิยมค่ะ เป็นแนวคิดที่เชื่อว่าเอกภพนะคะ เอกภพหรือเรียกสั้นๆว่าธรรมชาติค่ะ กับเป็นพระเจ้านะคะ นั้นเป็นสิ่งเดียวกันค่ะ ดังนั้นผู้ที่เชื่อในสัพพเทวนิยม จึงไม่เชื่อในแนวคิดที่พระเจ้าเป็นตัวบุคคลค่ะ พระเจ้าเป็นรูปร่างคล้ายๆแบบมนุษย์นะคะ หรือพระผู้สร้างค่ะ ยังได้แสดงแนวคิดที่ว่าพระเจ้านั้นควรถูกมองในวิถีทางเดียวกันกับเอกภพค่ะ จึงจะดีที่สุด แม้ว่าจะมีความแตกต่างในธรรมชาตินิยมอยู่บ้างนะคะ แนวคิดหลักที่พบได้ในเกือบทุกแบบในจักรวาลเลยนะคะ ก็คือ ฐานะที่รวบรวมในเอกเบื้องหลังของลัทธิเพกันนะคะ ในปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เป็นปีก่อตั้งสมาคมสัพเทวนิยมสากลนะคะ อย่างเช่นก็ตามกลุ่มดังกล่าวค่ะ ยังมียังคงมีขนาดเล็กมาก การก่อตั้งขบวนการสัพพวนิยมนะคะ โลกอันมีลักษณะธรรมชาตินิยมในปี สองห้า ส่วนหัวข้อที่สามนะคะ คือเทวนิยมค่ะ ลัทธิที่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง ทรงเป็นผู้สร้างค่ะ แล้วก็คุ้มครองนะคะ คุ้มครองโลก หรือว่าพระเจ้าหรือลัทธินะคะ ทรงมีอำนาจยิ่งใหญ่ค่ะ ทรงมีอำนาจยิ่งใหญ่นะคะ คือพระองค์องค์เดียวเท่านั้น ส่วนหัวข้อที่สี่นะคะ คืออเทวานิยมค่ะ ดิฉันได้ไป เอาศาสนาพุทธนะคะ หรืออียิปต์โบราณค่ะ คือศาสนาหรือความเชื่อในแบบพหุเทวานิยมนะคะ คือของชาวอียิปต์โบราณนะคะ เมื่อกว่า สามพัน ปีที่แล้วนะคะ เป็นศาสนาที่นำสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติหรือหลักแหล่งนะคะ มาผูกโยงกับปรากฏการณ์ต่างๆธรรมชาตินะคะ โดยชาวอียิปต์โบราณนะคะ จะนับถือภาษาเทพหรือว่าเทพพีบาทนะคะ เป็นต้น แต่ชาวไอคุปนะคะ เชื่อว่าเทพรานะคะ เทพราค่ะ ผู้เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์นะคะ เป็นเทพที่สูงสุดค่ะ เพราะชาวอียิปต์เชื่อว่าเทพราเนี่ยจะนำเรือล่องตามท้องฟ้านะคะ เพื่อเยี่ยมเยือนนะคะ แคว้นทั้ง สิบสอง แคว้นในเวลากลางวันค่ะ และราต้องผ่านประตูทั้ง สิบสอง ประตูในเวลากลางคืนนะคะ โดยจะมีมาหรือว่ามีสัตว์ต่างๆนะคะ มาขวางเทพราอยู่ และชาวอียิปต์เชื่อว่าหากเทพราเนี่ยค่ะพ่ายพ่ายคำพูดหรือว่าอโพฟิสแล้วนะคะ โลกจะตกอยู่ในความมืดชั่วนิรันดร์นะคะ ส่วนเทพอื่นๆ มีความสำคัญแตกต่างกันเช่น วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ